แครกเกอร์กับชีสพี่น้อง กินแล้วสิออกไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ว่าสิออกไปถ่ายข้างนอกเด้ห้องทองพี่น้องเป็น appetizer นะคะ appetizer ก็คืออาหารก่อนมื้อ อาหารก่อนกินห้องท้องนะพี่น้อง เรียกน้ำย่อยก่อนที่จะกินอาหารหนักๆ ต้มข้าวปุ้นไว้แล้วก็สิออกไปถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแล้วก็สิกลับมากินข้าวปุ้นไปเฮาบ้านเนี่ยสวัสดีค่ะพี่น้องคะคลิปนี้มาดามนั่งอยู่เทิงเขาเด้ค่ะนี่สูงแห้งเด้แล้วก็ลมพร้อมหนาวหนาวพี่น้องมาดามอยู่เวิ้งข้างล่างนี่ค่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิงนี่ละค่ะพี่น้องคะมาดามอยู่เวิ้งแถวนี่ละค่ะบ้านมาดามบรรยากาศก็ดีดีดีจนหนาวพุ่นละพี่น้องมาคุยกันต่อบาดนี้เฮาแต่ว่ามาดามขอนุ่งเสื้อกันเด้อบ่ไหวลมแฮงหลายมันหนาวพี่น้องขนาดหน้าร้อนเด้นี่อยู่แค่สิบองศาเองวันนี้บู๊หนาวแฮงค่ะมันมันลมนะลมมันเย็นพี่น้องนี่จังสิคุยได้ว่าสั่นคุยบ่ได้ปากสั่นมันหนาวแห้งหลายเป็นจังไหนค่ะประเทศไทยสุขสบายดีบ่พี่น้องจ๋ามาดามกะเว้าเป็นหลายคลิปแล้วเนาะเรื่องผู้สาวไทยได้ผัวฝรั่งได้หนุ่มแน่ได้เฒ่าแน่ปะปนกันไปค่ะแล้วแต่ไผสิถือแบบใดแล้วแต่ไผสิเลือกแบบใดมาดามบ่คิดดอกค่ะว่ามันสิเป็นพรหมลิขิตมาดามคิดว่ามันมันขึ้นอยู่กับการเลือกของเฮาล่ะค่ะว่าเฮาสิเลือกแบบใดเฮาสิเลือกเอาผู้บ่าวเฮาก็ได้ผู้บ่าวพี่น้องเฮาสิเลือกเอาผู้เฒ่าเฮาก็ได้ผู้เฒ่าพี่น้องแล้วแต่แต่ว่ากะคือบอกล่ะค่ะฉุกคิดแน่จักหน่อยว่ามันจะเป็นผลเสียกับเฮา บานนี้มาฟังต่อได้ว่า ซุ่ม อุ้ยกล้องค่อยรุด ลมหลายพี่น้องลมพัดกล้องข่อยเอาเฝ้าแล้วก็ตั้งกล้องได้ดีก่อนพี่น้อง เซไปเซมาอีกละหาหมองตั้งบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอาเฝ้า มันลมหลาย โอเคค่ะ หวังว่าคงจะได้เนาะ ในวิวงามๆขี้มูกก็ไหลพร้อมได้พี่น้องเพราะว่ามันลม ขอแก้ขี้ดังเลยเด้อ <laughs> มาคุยกันต่อค่ะ นางคุยกันอยู่ยอดเขานี่ละเฮาให้พี่น้องเบิงวิวข้างหลังมาดามงามๆไปน้ำพุ่นก็หิมะท่านละลายได้พี่น้องอยู่เทิงเทิงจอมภูเขาน่ะเห็นบ่ขาวๆนั่นหิมะได้จ้ะ นี่ล่ะมาดามอยู่บรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้องมันก็ดีไปอีกอย่าง อยู่บ้านเฮาก็ดีไปอีกอย่าง มาเนซีมาเว้าเรื่องอัน ซุ่มโตฝรั่งเองนะฝรั่งแบบว่าที่ที่ที่เป็นผู้หญิงน่ะ มันก็สิเว้าพื้นหมู่เฮาได้ว่า เป็นอย่างพวกคนไทยนี่จังเอาแตะผัวเฒ่าๆมันเคยถามเคยเด้พวกหมู่ฝรั่งนำกันน่ะพวกทำงานนำกันพวกผู้สาวผู้หยังพวกกันแม่ยิ่งนั่นล่ะ มันก็มันก็สงสัยได้ว่า มันก็ถามข่อยอยู่ได้ว่าเออพวกคนไทยคือคนเอเชียเป็นอย่างที่จังเอาแตะผัวเฒ่าๆ เป็นอย่างมันมีเหตุผลอย่างเขาถามข่อยอยู่เด้ข่อยก็ว่าเอาก็แล้วแต่เขา เขามักกันละมั้งข่อยก็เลยวางสี่เนาะ แต่ว่า ส่วนมากเนี่ยข่อยคิดว่าซุ่มฝรั่งที่อายุหลายๆนี่ ไปเที่ยวไปหยังประเทศไทยแล้วก็อยากหาหมู่มาอยู่นำอยู่ฝรั่งอยู่เมืองฝรั่งเนี่ยนี่ หมายถึงซุ่มผู้เฒ่าน่ะ ก็อยากได้เมียคนไทยมาอยู่นำกะ ให้เขาไปหาทำงานจังซี่นะผู้ลางคนก็บังคับให้เมียทำงานเด้ บางคนบังคับให้เมียออกค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวเด้พี่น้องฝรั่งมันเป็นแนวนี้ อ่าสำหรับคนที่เขาโชคดีก็มีบ่แม่นว่าสิเป็นคือกันเหมือนสุคนบ่แม่นพี่น้อง คนโชคดีนี่ก็มี คนโชคบ่ดีก็อุ้ยกล้องข่อยเอาอีกแล้ว อ่ะฮอดหมองใดก็ล่ะเออฮอดหมองกัน ผู้ชายผู้ลางคนผู้เฒ่านี่ก็มาฮอดนี่ก็บังคับให้เมียไปเฮ็ดงานได้พี่น้องบ่ให้เมียอยู่ซื่อๆเด้ ให้ไปทำงานซื้อกับข้าวกับปลานะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าบ้าน จ่ายค่านั่นค่านี่บ่แม่นว่ากูเอามึงมาแล้วมึงสิมาอยู่สำบายสำบายบ่แม่นเด้อค่ะผู้ลางคนมันบ่ได้มักเฮาเด้แต่ว่ามันเอาเฮามาอยู่เป็นหมู่เอาเฮามาเฮ็ดงานเลี้ยงมัน เยอะแยะค่ะถามมาดามนี่อย่าให้ผู้ใดตัวใดมาดามนี่เว้าความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผู้ใดสิว่าจังไดนี่เพราะว่าเฮาหูเฮาเห็นนะพี่น้อง ก็เลยสิมาตักเตือนกันว่า การเอาผัวฝรั่งเฒ่าบ่แม่นว่าสิดีตลอดไปบ่แม่นว่าเขาสิมีเงินตลอดไปเด้อค่ะ สิขอบอกเด้อ ผู้ลางคนนี่ บางคนนี่เจิบแล้วออกจากบ้านนะคะดูถูกเจิบเลยเพราะว่าเมียก็ไม่อยากจะจ่าย ค่านั่นค่านี่ทำงานมาก็ไม่เหลือญาติพี่น้องทางประเทศไทยก็ต้องส่ง มานี่ผู้ลังคนกะ ยอมรับไม่ได้ถ้าเมียจะส่งเงินไปหาไปให้พ่อแม่ที่ประเทศไทยก็รับบ่ได้คือมึงที่ส่งอย่างมึงสิไปรับผิดชอบอย่างมึงอยู่นำกูมึงก็ต้องจ่ายซอยกูบางคนก็เป็นแบบนี้ค่ะก็เป็นสาเหตุได้ได้เลิกลาไปก็มี อ่าผู้ลังคนกะ ก็ต้องทนอยู่ผู้ลังคนน่ะไม่ยิ่งผู้ลังคนก็ อดทนจำใจอยู่ จำใจหมดแล้วแล้วมือแล้วเว้นไปยังสี่ก็มีพี่น้อง เพราะฉะนั้นกะคิดดีๆก่อนเด้อค่ะคือมาดามวานี่ล่ะอย่าฟื้อย่าพึ่งผีผามเอาเห็นว่าเป็นฝรั่งก็สิเอาสลดบ่แม่นเด้อค่ะมาตักเตือนกันให้ฟังเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับการรับชมการแวะมาเยี่ยมชมทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ